อัจฉราพรเปิดใจหลังคว้า VOM เกมนัดแรกวีลีกญี่ปุ่น วันที่ 28 ตุลาคม 2566 ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลวีลีกญี่ปุ่น 2023-24 ซึ่ง NEC Red Rocket ต้นสังกัดของเพียวอัจฉราพรคงยศ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เอาชนะเดนโซแอริบีไปแบบสุดมัน 3-1 เซต 25-19 22-25 25-18 และ 25-14 โดยเพียวอัจฉราพรคว้ารางวัล VOM หรือ V League of the Match เปรียบได้กับรางวัล MVP หรือรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่ามาครองได้อย่างสวยงาม เพียวอัจฉราพรเปิดเผยว่าดีใจที่เราคว้าชัยชนะได้ นี่คือเกมแรกมันสำคัญมากสำหรับเรา และเราก็ทำได้สำเร็จ หนูรู้สึกเหมือนได้เล่นกับครอบครัวดีใจที่ได้มาเล่นกับ NEC ขอบคุณที่เข้ามาเชียร์นะคะ หนูคิดว่าเราจะทำผลงานให้ดีขึ้นกว่าเดิม อยากจะเล่นให้สนุก ขอให้แฟนๆ มาเชียร์พวกเราด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ